The next station is Sydney.
ต้องทำให้เป็น feel แบบว่า
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงละ กี่โมง เอาพกนาฬิกามาปะ
ตอนนี้ก็1:49นะครับ
1:49แล้วรอขึ้นรถไฟนะคะทุกคนก็
เราขึ้นรถไฟนะครับไปจังหวัด ซิดนีย์
ไปซิดนีย์ใช่ค่ะ มึงมันไม่ต่างอะไรจากบ้านเราเลยแต่ว่าแบบนั่นแหละแล้วพวกกูขึ้น
เอ่อ
eco car ไม่ใช่ eco car
อีโค economy
economy ไม่ eco car เออนั่นแหละเดี๋ยวรอดูคือฉันอะตอนนี้คือฉันหวังใจอย่างเดียวคืออยากให้มันมีที่ชาร์จแบตเว้ยเพราะโทรศัพท์ฉันจะแบตหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วมันใช้เวลาเดินทางตั้งแบบ12 ชั่วโมงอะ เอาใจช่วยเรา
แล้วเจอกันที่ซิดนีย์ครับ
ไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็คือเดี๋ยวเราจะกินข้าวเช้ากัน
แต่ทีนี้เมื่อกี้โทรไปถามเพื่อนเขาบอกว่า
แต่งตัววับมาแล้ว ก็คือเพิ่งไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามา เมื่อคืนแทบนอนไม่หลับเลยจริงๆไว้ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชนสยามเนาะ ก็ จะบอกว่าไกลก็ไม่ไกล ขึ้นอยู่ว่านับจากจุดไหนเนาะว่าไกลไม่ไกล <laughs> เป็นร้านอาหารตอนเช้าก็จะมีพวกข้าวแบบว่า ต้มเลือดหมูก๋วยเตี๋ยวกะเพราพวกอาหารที่เป็นอาหารไทยทั้งหลายแหละ จะได้ยินเสียงฉันไหมเนี่ย นี่นะคะต้มเลือดหมู ต้มเลือดหมูกับข้าวเปล่าของเราไม่ได้กินต้มเลือดหมูนานแล้วมากินที่นี่เนาะสภาพ ชื่อแปลกๆนิดนึงนะคะ เออ ดารานะ
อะไรล่ะเจ๊
หนังเอ็กเหรอ ไม่ขอแสดงคู่กันนะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินไปโอเปร่าเฮาส์ และผู้คนมากมายที่กูก็คิดว่าน่าจะไปพร้อมกัน น่าจะไปด้วยกัน
ลงจากรถคันเดียวกัน
ลงจากรถคันเดียวกัน และมุ่งหน้าไปที่น่าจะเป็นที่เดียวกันด้วย
ลืมหยิบกระบอกน้ำมาว่ะ
คนเยอะมากทุกคน ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรกัน แล้วเรามาทำอะไรกัน
หยิบ เรียกกระบอกน้ำ
อันนี้เป็นท่าเรือ
ตอนค่อยจะหลับ
อากาศหนาวมากทุกคน แล้วเรายังไม่ได้รูปอะไรเลย แต่เราว่าน่าจะไม่ได้เพราะอากาศวันนี้มันทั้งหนาวแล้วก็ลมแรงมาก นี่ก็เลยมาหลบข้างในก่อน ตรงข้างใต้โอเปร่าเฮาส์ ใช่ จริงๆแสงก็ดีอยู่นะตรงเนี้ยดูดิ
ไปข้างหลังฝั่งนู้นไป
หืม
ขึ้นไปข้างบนไป
ครับ อันนี้กำลังจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของโอเปร่าเฮาส์
นี่ไงข้างบนรถ
ไหน
สู้
มันบอกกูว่าเป็นที่ที่ต้องมาให้ได้ เป็นที่เช็คอินของมัน ไหน ไปซิจุด checkpoint มึงสิ
ทุกคนนั่งนะครับเราจะเห็นวิวทุกมุมเมืองนะครับ
อ๋อ
ของตัวสะพาน Harbour Bridge นะครับ
อ๋อ
ของซิดนีย์
โอเค
เป็นมุมชิคๆที่เซเลบริตี้ชอบมาถ่ายกัน
แล้วมึงดูเซเลบริตี้มึงตอนนี้
แล้วเซเลบริตี้คือตอนนี้ ตอนนี้แล้วก็ถึงข้างบนตรงที่เขาเรียกว่าลืมชื่อบาลังอาลู
บาลังอลูเฮียอะไรอย่างค่ะทุกคน
อันนี้คือเพื่อนกูนะครับ
คือเดี๋ยวมาหน้าก่อนที่จะออกไปข้างนอกอีกรอบคือ <laughs> เมื่อกี้มันยมมากทุกคนมันเหนื่อยมากพอขึ้นไป top ไอ้ตรงนั้นใช่ปะที่ไปตรงจุดดูวิวอีกฝั่งหนึ่งของโอเปร่า ฉันไม่ไหวแล้วอะค่ะด้วยความที่เมื่อคืนแบบว่าเหมือนไม่ได้นอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบเออกลับห้องก่อนดีกว่าแล้วอีพอชก็ออกไปแบบตอแหลตอแหลกับ เพื่อนๆของเขา เนี่ยสิวขึ้นนู่นนี่นั่น เมนจะมาด้วยแล้วแบบ หน้าโทรมมากแล้วทำไมถึงต้องมาแบบ หน้าโทรมช่วงจะไปเที่ยวเราก็เลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะคะ ที่ร้านชื่อว่ามุมมามเนาะที่ไหนนะ
ใช่ใช่โมมาที่ซิดนีย์ค่ะบรังกาลูมาง่ายมากนั่งรถไฟมาแล้วก็เดินมาประมาณ5 นาทีไม่ถึง5 นาทีก็ถึง
ง่ายกว่านั้นก็คือขึ้น Uber มานะคะ
ใช่ Uber มาก็ถึงเลย
อันนี้พี่อีฟ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นพี่ของพอสนะคะ ใช่ เดี๋ยวเราจะมาดูอาหารที่นี่กันว่าจะเป็นยังไง แต่ว่ารู้สึกว่าเมนูมันแบบ
สไตล์อาหารเป็นยังไง
เป็นฟิวชั่นนิดนึงเนาะ ใช่ ไม่รู้ว่ามันจะถูกปากไหม แต่ลองดูกันชีวิตหรูๆบรรยากาศนะคะ
ได้
แล้วก็ this is menu
present ค่ะ
โอเคครับ
เปิดอาหารจะมาเสิร์ฟเพิ่ม แต่เราก็
Two serve steamroll, one barramundi with green apple sauce.
Thank you.
แล้วฉันก็
เอาไฟมาตรงนี้เราจะได้เห็นความ
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้บรามูนเดย์
มาลามู
ไม่
มาลามูเวอะไรสักอย่าง เอาอะไรยัง
เอาแล้วเธอ present
โอเคค่ะ อันนี้นะคะเมี่ยงคำค่ะ มี3คำพอดีเพราะ3คน รู้ อันนี้ชื่อ
บารามูน
มาลามูเลยอะไรสักอย่างนะคะ มันจะเป็นเหมือนปลาทอดอะทุกคน แล้วทีนี้ก็จะเป็นเหมือนยำสับเหมือนส้มตำแต่ฉันว่ามันไม่ใช่ส้มตำเพราะมันไม่ได้ใส่
Apple
คิดว่าเป็นแอป
Apple
แอปเปิลหรอ
สลัดใช่ใช่
คุณนึกว่าส้มตำแล้วนี่ล่ะคะ
แต่ ไม่เป็นไร
อันนี้คือ
Oyster.
oyster ชื่อ
Oyster something
Oyster ซิดนีย์ oyster อะไรปะ
Oyster กับซอสไทย
ไทยสวีทไทยซิลีน
ใช่เขาบอกว่า with น้ำจิ้ม
ดินน้ำเชีย
ใช่ไหม
yes
จิ้ม
นี่เราทำแบบว่า
ชน
ชนเราต้องชน
ใช่
อันนั้นกล้องนั้นถ่ายอยู่
เดี๋ยวเปิดแฟลชให้แป๊บนึง แป๊บนึง เธอมันจุดเยอะมากเราจะพาเธอมาดู เออ สวย
ค่ะ ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้ว <laughs> เรากำลังจะไปไหนกันต่อนะคะ
เออ <laughs> เราก็จะไปกินไอศครีม soft serve ค่ะ
อ๋อ โอเค
เป็นไอศครีมเราจะพาไปดูนะคะ เป็นคุกกี้
อ๋อ จริง
คุกกี้กับไอศครีม
อ๋อคุกกี้
ใช่คุกกี้
คล้ายๆโอริโอไหม
มันเป็นแผ่นใหญ่ๆอะแต่ว่ามันก็จะเสิร์ฟกับ soft serve แล้วแผ่นใหญ่มากเดี๋ยวลองไปดู
อ๋อ
เพราะว่าก็รีวิวว่าแบบคนกินเยอะนะ
โอเค
เห็นคนต่อคิวเยอะ
เริ่มเลย
เริ่มเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็
รอกินไอติม
รอกินไอติม ชื่อร้านอะไรนะ อะไรนะ
คุกกี้
คุกิ ที่
มันเป็นไอติม soft serve
ไหนวะเนี่ย
ที่
Darling Hurt Darling something
Darling Square
ใช่ แล้วดูแถวนะครับ แถวยาวมาก
แถวยาวมาก เธอจะกินตอนไหนเอ่ย แล้วก็มีวัดอยู่ข้างหน้าเราตอนนี้
ใช่ แต่คือกูกลับกล้องไม่ได้ อันนี้คือจะ ไหว
ทุกคนคะเรื่องมีอยู่ว่า
เธอมันปิดแล้ว อันนี้มานี่มานี่เอาอันนี้ก่อน
มึงคือเรื่องมีอยู่ว่าพอกูมาปุ๊บแล้วร้านที่ไอ้คุกกี้อะไรนั่นน่ะมันก็หมด เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาก็คือมาให้เร็วนะคะ
ต้องรีบมานะคะ
แล้วเมื่อกี้กำลังจะเข้าร้านแพนเค้ก
ร้านปิด
<laughs> โอเคกูจะได้กินไหมของหวานอะวันเนี้ยถามจริง แล้วเนี่ยเราจะไปไหนต่อ
ขอโทษที่เป็นไกด์ไม่ดีของวันเนี้ย
ไม่เป็นไร
เออ mango coco หรอ
ห้อง เสร็จ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านชื่อร้านอะไรนะคะ
เอ
จำร้านไม่เคยได้
อะไรนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อ๋อมีกระด้วยเหรอ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน SA นะคะ เป็นแบบ เป็นร้านเปิดใหม่ไหมก็ไม่น่าใหม่มาก แต่ว่าเป็นแบบร้านของหวานมีอาหารด้วย
อืม เรากินบิงซู
บิงซูบัวลอยไหม
บิงซูบัวลอยกัน แล้วก็สั่งโรตีมา อันนี้สั่งกันไปแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่สั่งแล้วสั่งแล้ว
เดี๋ยวเราดูเมนูกันนะคะ สักทีนะคะ จะได้กินแล้ว <laughs> แต่ก็มีแต่คนบอกหนูว่าตั้งแต่หนูมาปุ๊บแล้วแบบว่า ไม่ค่อยกลับบ้านเลยคนเนี้ย
มีคนเฝ้าบ้านแล้ว
เห็นกูเป็นหมาแล้ว
ทำไมบอกเดี๋ยวนี้ทำไมเขาไม่กลับบ้าน อุ้ยสิวขึ้น คุณไปนอนที่เอาเขาอัดเสียงไปนอนที่ไหนคะ
นอนเป็น homeless ครับ
โอ้สาธุ
นอนอยู่หน้าคอมแบงค์
อร่อย ทำไมอ่ะ กรอบดีกรอบ ก็ไม่แย่นะ
อืมไม่แย่เหรอ
แต่มันเป็นโรตีสำหรับกินกับข้าว แต่ว่าก็โอเค
มานั่งด้วยกัน
ก็โอเคนะ ก็ไม่แย่
มีผู้ชายมาขอ ไอจีนะครับ ของคุณทิชา
ไม่ให้ค่ะไม่ให้ไม่ให้เราไม่ใช่ให้ใครก็ได้เนาะ
ใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเดี๋ยวเราง่ายเดี๋ยวแฟนคนถัดไปเราเขาจะแบบเขาจะรู้สึกไม่ดี นี่เราเก็บไว้รอเธอเลยนะซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน หวานเฉย
ทั้งที่
ทั้งที่
ผู้ชายรุมเรามากเมื่อกี้
เออ กูเลยยัง
ห้าหกคน ห้าหกคนรุมเวอร์ สวยเลยทันที
สวย สวยปะล่ะ เต้นท่าเนี่ย ผู้ชายชอบ โอเคค่ะทุกคนรายงานสดจากซิดนีย์ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10 โมงแล้วเรากำลังจะขึ้นรถบัสไปตอนนี้รอรถบัสอยู่ครับ กินข้าวเช้าเสร็จแล้ว drop luggage เสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จแล้วเหลือแค่ไปเที่ยววันนี้แล้วก็กลับเนาะ แต่สภาพเหี้ยมากตอนนี้ สิวขึ้นด้วย เซ็งเวอร์ไม่รู้ว่าประจำเดือนจะมาหรืออะไรแต่สิวขึ้น โอ้มาแล้ว บัสของเรามาแล้วอ้าวอีเหี้ยบังกูอีก ตึม ทุกคน เราขึ้นรถผิดฝั่ง <laughs> อีตัวนี้ เราขึ้นผิดฝั่ง อย่าไปขึ้นใหม่นะคะ อากาศ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กัน
กันนะครับ
ไหนคะ เราจะไปสระว่ายน้ำตรงนี้กันค่ะ เห็นนิ้วกูไหมนั่นแหละค่ะ เราไปตรงนี้กัน สวัสดีทุกคนเฮ้ยมึงน่ารักนะ
ฟิลเตอร์ไม่ต้องฟิลเตอร์แล้ว
ใช่ filter filter ถึงร้านแล้วส้มตำค่ะคุณพี่ เชื่อยังว่ากูรักอาหารไทยแค่ไหน
มีกับใคร
ส้มตำ นี้ยำขนมจีนจ้ะ อันนี้ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
แซ่บ
ขอชิมสิ่งที่เรียกว่าน้ำปลาร้า
หวังว่าจะไม่เข้าห้องน้ำ
เอาลอง เอาถุงไปสัก
ปลาร้าที่แปลว่าปลาแดกอะทุกคน
ซื้อเอาถุงไปด้วยเผื่อต้องฉุกเฉิน
ข้าวเหนียว ยมมากทุกคนถึงสถานีรถไฟแล้วแต่ว่า ฝนตกแล้วรถไฟเองไม่มา ออกรอบ สองทุ่มครึ่ง อีพอสไปเข้าห้องน้ำเพราะว่า น่าจะปวดท้องกินส้มตำ ใดๆเต็มปากก่อน ลิปนี้ของแม็กนะคะ โฆษณาแล้วโฆษณาอีก เป็นลิปแบรนด์ตัวเดียวที่มี ของกูปกติกูไม่ซื้อลิปแบรนด์ให้ตัวเองเลย อันนี้ ยี่ห้อ แม็กแล้วก็สี813สีมอคค่า วิธีไอดอลเวอร์ไอดอล ไม่เห็นไม่โฟกัสกล้องกาก เขียนเนี่ย เนื้อมันจะนุ่มๆหน่อยชอบ ดูเป็นธรรมชาติเลยนะ เดี๋ยวจะกลับเมลเบิร์นแล้ว คืออยากจะบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่แบบว่าสั้นมาก เพราะว่าส่วนใหญ่ชั่วโมงของเราอ่ะเรา เสียไปกับการนั่งรถ เนื่องจากว่าเรามารถไฟเนาะก็ต้องยอมรับ เนื่องจากว่า เพราะมันขาดเลยไม่ได้ เราก็เลยแบบว่า พยายามเลือก รอบที่แบบว่าดึกๆไปถึงเช้าเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นเครื่องบินมันไม่มีรอบแบบดึกๆเลยถ้ามันมีรอบดึกมันก็จะแบบว่ารอบละแบบ300เกือบ400 ดอลซึ่งเราต่อเที่ยวนะซึ่งเรารู้สึกว่ามันแพงเกินไปก็เลยมา ถือว่าเหมือนนั่งรถไฟปหนึ่งแบบว่ากลับสตูล เออ feel ประมาณนั้นเพราะว่ามันไม่มีเทคโนโลยีไม่มีอะไรเลยปะที่อยู่ในเครื่องอะเป็นแค่เบาะนั่งโง่ๆแล้วก็แบบว่าที่พับแบบว่า วางของอ่ะเออใช่ไม่มีอะไรเลย สำหรับใครที่จะมานะคะก็หมายถึงมาเวนี้นะคือบนรถไฟมันแบบว่า แบบไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลยเว้ยแล้วก็ไม่มีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าจะมาก็คือแนะนำให้ชาร์จแบต power bank อะไรมาให้เต็มก่อนขึ้นรถไฟอยู่ แล้ว ถ้าแบบกลัวคนไม่มีอะไรทำก็ อาจจะโหลดหนังใน Netflix เอาไว้ดูก็ได้ เดี๋ยวไปตอนขึ้นรถไฟเลยดีกว่า แล้วกลับแล้วไปหาเพื่อนเพื่อนกำลังจะตายแล้วที่เมลเบิร์น มีบางคนกำลังจะตายนะคะที่เมลเบิร์นต้องกลับไปรักษามันก่อน
ข้างในวะ
Yeah, thanks.